อ่าโอ้ยดูสี มาถอยหลังมานิดนึงนะคะ
สวัสดีค่ะ ขออภัยนะคะ เมื่อกี้มีการหลุดเล็กน้อยนะคะ
ไลฟ์สดหลุดสองรอบแล้วนะคะ
อ่า ใช่ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เต็นท์โอนะคะเต็นท์โอออโต้คาร์ด้านบนนี้เลยเดี๋ยวขยับให้ดูนิดนึงนะ
นี่เลยค่ะด้านนี้
อ่ะ นั่งเป็นแนวติดการอ่ะเดี๋ยวไปนิดนึงค่ะ
อ่า
ถอยหลังนิดนึงอ่ะ สำหรับตอนนี้นะคะเต็นท์โอออโต้คาร์ของเราเนี่ยก็มีโปรโมชั่นนะคะออกรถฟรีทุกค่าใช้จ่ายฟรีทุกค่าดำเนินการนะคะและก็แถมฟรีนะคะตัวของเลขาช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะเราฟรีให้ทุกค่าใช้จ่ายและขับฟรีด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ ทักทายค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่เต็นท์รถโอออโต้คาร์ลำลูกกาคลองสองนะคะ
ใช่ค่ะ
ไลฟ์สดนี้นะคะก็เป็นไลฟ์แรกของร้านเรานะคะ ยังไงก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางเราหน่อยนะคะ ร้านของเราเนี่ยชื่อร้านโอออโต้คาร์นะคะลำลูกกาคลองสองตั้งอยู่ที่ไหนคะ
ค่ะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีนะคะอยู่ลำลูกกาคลองสองปากซอยสิบสามนะคะมาไม่ยากเลยอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะและร้านของเรานะคะเปิดให้บริการเนี่ยมานานกว่าสิบปีแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เปิดให้บริการกันทุกวันด้วยสิบปีนี้ไม่ปิดไม่ปิดสักวันเลยเนาะ
ใช่ค่ะ เราเปิดให้บริการทุกวันนะคะตั้งแต่เวลา
ใช่จ้า
แปดโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะตะเลิกนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มีโปรโมชั่นอยากจะมาแนะนำกับลูกค้านะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะ เป็นรถยนต์มือสองคุณภาพดีฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ก็สามารถนะคะสอบถามหรือว่าทักทายกันเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านของเราเนี่ยมีรถให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ คันนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมีทั้งรถเก๋งนะคะ อีโก้คาร์นะคะ รถเก๋งสี่ประตูนะคะ หรือว่ารถเก๋งห้าประตูนะคะ หรือว่าจะเป็นพวก เอส ยู วี นะคะ เราก็มีตั้งแต่ Fortuner Innova นะคะ เอ็ม จี แซด เอส แบบนี้นะคะ คือมีให้เลือกทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อนะคะ
ใช่จ้า
กระบะเนี่ยเราก็มีนะคะ กระบะก็จะเป็นพวก Toyota นะคะ Isuzu Mazda Ford แบบนี้นะคะ คือหลายรุ่นหลายแบรนด์นะคะ หรือว่าจะเป็นนิสสันเราก็มีนะคะ รถเก๋งเนี่ยผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละเท่าไหร่คะ
รถเก๋งผ่อนเริ่มต้นที่เดือนละประมาณ สามพัน บาทนะคะรถกระบะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สี่พัน บาทเนาะอยากจะย้ำโปรโมชั่นตัวนี้มากๆเลยตอนนี้นะคะร้านของเราเนี่ยมีโปรโมชั่นขับฟรีถึงปีหน้านะคะเพียงคุณลูกค้าเนี่ยจองภายในเดือนนี้เนาะภายในวันที่
ใช่ค่ะ
สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะขับฟรีไปถึงปีหน้าเลยนะคะและที่สำคัญของเรานะคะฟรีค่าจองฟรีค่าจัดนะคะฟรีทุกค่าดำเนินการลูกค้าถือเอกสารเข้ามาจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและรู้ผลเครดิตทันทีด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ รู้ผลเครดิตนะคะ ประมาณไม่เกิน สิบห้า นาทีนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเซ็นเอกสารปุ๊บจะรู้ผลเครดิตได้เลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ไม่สะดวกไปเช็คเครดิตนะคะ สามารถมาหาเราในวันเสาร์อาทิตย์นะคะ เราตรวจเช็คเครดิตให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ลูกค้านะคะที่จะออกรถแบบนี้นะคะ ก็คือเตรียมเอกสารมาให้พร้อมนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้เลย ไม่ต้องใช้เงินจองนะคะ ร้านของเราเนี่ยคือมีรถให้เลือกนะคะ เป็นหลายแบรนด์หลายรุ่นหลายยี่ห้อเลยนะคะ แล้วก็ทุกคันเนี่ยก็คือฟรีดาวน์นะคะ แล้วก็ผ่อนอีกทีนึงเดือนมกราคมของปีหกสี่เลยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยเราฟรีให้หมดอยู่แล้วเนาะ
ใช่ ลูกค้าที่อยากออกรถนะคะ ต้องรีบแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงใกล้ๆปีใหม่เนาะไฟแนนซ์เขาจะเริ่มหยุดทำการกันแล้วนะคะ อยากได้รถกลับบ้านนะคะ ช่วงปีใหม่ต้องรีบเข้ามาจับเข้ามาจองกันนะคะ ยิ่งเดือนนี้นะคะโปรโมชั่นพิเศษสุดๆมากๆเลย จองภายในเดือนนี้นะคะ ขับฟรีลูกค้าออกรถไปขับฟรีเลย มีค่างวดกี่งวดนะคะ ตรงนี้ร้านจ่ายให้นะคะ ของปีนี้ที่เหลือเนาะหลังจากวันที่ออกรถ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าเริ่มจ่ายด้วยตัวเองอีกทีคือมกราคมปีหน้าเลยนะคะ โปรโมชั่นตัวนี้หมดวันที่สามสิบเอ็ดนี้แล้วเนาะ
หมดวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนตุลาคมของปี หกสาม นะคะ ตอนนี้โปรโมชั่นนี้
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลูกค้านะคะนำรถไปใช้แบบสะดวกสบายนะคะ ไม่ต้องกังวลในเรื่องของค่างวดเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะขับฟรีไปยันสิ้นปีเลยนะคะสำหรับลูกค้าเนี่ยที่อยากเดินทางนะคะ บางคนเนี่ยก็คืออยู่เชียงใหม่นะคะ บางคนอยู่ภาคใต้ บางคนอยู่ภาคอีสานนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถที่จะขับรถไปแบบฟรีๆได้เลยนะคะ
อ่าภาพชัดไหมคะภาพชัดดีไหมคะอ่าขอแนะนำอีกอ่าบริการของเต็นท์โอเรานะคะสำหรับลูกค้านะคะที่มีรถอยู่แล้วนะคะ
ไหนดูหน่อย
อยากเปลี่ยนรถนะคะ ร้านโอออโต้คาร์ของเราเนี่ยก็รับซื้อนะคะ รับซื้อรับ turn รับปิดบัญชีรับรีไฟแนนซ์ด้วยนะคะ อยาก turn รถนะคะ เราร้านของเราเนี่ยให้ราคาสูงแน่นอนนะคะ หรือว่าอยากขายรถยนต์นะคะ เราก็รับทุกปีทุกรุ่นเหมือนกันนะคะ ของเราเนี่ยนอกจากมีรับซื้อรับ turn รับปิดบัญชีรับรีไฟแนนซ์แล้วนะคะ เรามีในส่วนของการขายประกันรถยนต์ด้วยนะคะ มีของหลายโบรกเกอร์เลย และของเรานะคะมีบริการในส่วนของอ่าต่อภาษีพรบด้วยนะคะ และลูกค้าเก่านะคะ ที่ออกรถกับเต็นท์โอของเราไปนะคะ ของเราค่ะมีค่าบริการในการต่อภาษีพรบนะคะ ก็คือคิดตามใบเสร็จจริงไม่มีบวกเพิ่มไม่มีเก็บเพิ่มแน่นอนนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ฟรีนะคะในค่าบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ลูกค้าเนี่ยสามารถซื้อน้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนถ่ายที่ร้านของเราได้เลยนะคะ เราไม่คิดค่าบริการใดๆนะคะ
ใช่
ยังไม่พอค่ะร้านของเรานี่นะคะ ยังมีรับประกันหลังการขายด้วยนะคะ ของเราเนี่ยคือมีใบรับประกันระบุในสัญญาให้ลูกค้าอย่างชัดเจนเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ว่ารถของลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ยจะเป็นรถชนหนักรถพลิกคว่ำรถน้ำท่วมนะคะ เพราะว่าทางร้านของเราเนี่ยคือระบุให้ในสัญญาแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะ ก็คือไม่มีที่ไหนทำแน่นอนแต่ของเราเนี่ยก็คือระบุให้ลูกค้าเลยเนาะเพราะว่าเราเป็นรถมือสองนะคะ แล้วก็รถที่ดีรถที่คุณภาพดีนะคะ คัดสรรมานะคะ โดยผู้จัดการของเราเลยนะคะ แล้วก็ผู้จัดการของเราเนี่ยคือ
ค่ะ
ท่านเปิดร้านร้านรถนะคะ มามากกว่า สิบห้า ปีแล้วเนาะประมาณ สิบห้า ปีได้แล้วนะคะ ดังนั้นนะคะรถของเราเนี่ยก็คือจะเป็นรถเกรด A อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ รถของเราเนี่ยตอนนี้มีรุ่นอะไรบ้างคะ
อ๋อมีทุกรุ่นทุกแบรนด์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งสี่ประตูห้าประตูนะคะ หรือว่ารถทรงหรูหน่อยนะคะ เราก็มีเหมือนกันนะคะ รถกระบะตอนเดียวแคปนะคะ
ใช่ค่ะ
เรามีหมดมีทุกตัวทุกรุ่นเลยนะคะ เราของเราเนี่ยไม่ได้มีสาขาเดียวด้วยนะคะ เรามีถึงสี่สาขาเลยนะคะสำนักงานใหญ่ของเราเนี่ยคืออยู่ที่ลำลูกกาคลองสองนะคะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
มีอยู่ที่
สาขามีทั้งหมดสี่สาขานะคะ สาขาสำนักงานใหญ่นะคะ ที่ที่ลำลูกกาคลองสองค่ะก็คือที่นี่ค่ะ
ที่นี่เองนะคะ
แล้วก็สาขาที่สองนะคะ เป็นสายไหมหกสิบห้านะคะ สาขาที่สามนะคะ เป็นภูเขียวนะคะ แล้วก็สาขาที่สี่นะคะ อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ค่ะ
หากลูกค้าเนี่ยสะดวกที่สาขาไหนนะคะ สามารถเดินทางไปที่สาขานั้นได้เลยนะคะ รถเนี่ยมีสวยๆให้เลือกทุกสาขาเลยค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการหารถนะอยากให้รีบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะติดช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวไม่ทันได้มีรถใหม่ๆกลับบ้านกันเนาะ
ใช่ค่ะ
อยากให้รีบเข้ามาดูและย้ำอีกทีนึงนะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆของเดือนนี้เลยนะคะ ลูกค้าต้องเข้ามารีบเข้ามาจับเข้ามาจองเนาะจะได้ตัวของโปรโมชั่นขับฟรีถึงปีหน้านะคะ
ใช่ค่ะ
หมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้เท่านั้นนะคะถือเอกสารเข้ามาทำเรื่องได้เลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่ต้องวางจองด้วยอันนี้เรากล้าการันตีฟรีค่าใช้จ่ายฟรีค่าดำเนินการให้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
อยากพาดูรถเนาะแต่ว่า กล้องมันไม่ค่อยอำนวยวันนี้
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวติดไว้ก่อนนะคะพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูรถกันเนาะ
ค่ะวันนี้ก็ขอให้คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ ว่าอยากได้รถรุ่นไหนอยากได้รถปีอะไรกันนะคะหรือว่าลูกค้าท่านใดนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่สนใจรถยนต์มือสองนะคะ วันนี้เราไม่พาเดินดูไม่เป็นไรนะคะ ลูกค้าสามารถกดติดตามนะคะของเราได้เลยค่ะ อยากดูรูปนะคะ สามารถดูได้เลยที่เว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท โอ รถมือสองนะคะ หรือว่าจะติดตามเราข้างในเพจก็ได้นะคะ เป็นเพจของ Facebook นะคะ เพจว่าโอรถมือสองเหมือนกันนะคะ หรือว่าจะเข้ามาติดตามใน YouTube ก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าติดตามทางช่องทางไลน์นะคะ ให้ แอด ดี เก้าเก้าเก้านะคะ จะมี
ไม่ใช่ค่ะ
อ้าว
ใส่แอดนำหน้านะคะ แล้วก็ตัวดี
ค่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาดี ขออภัยนะคะ ดี ห้าห้าห้า นะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่อยากเป็นนายหน้านะคะนายหน้าขายรถเนี่ยเราให้ค่าคอมมิชชั่นที่เยอะกว่าที่อื่นอย่างแน่นอนนะคะสูงสุดเนี่ยให้ถึงคันละ หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ
ใช่
ลูกค้าแนะนำเพื่อนมาซื้อรถกับเรานะคะ ก็ได้ค่าคอมมิชชั่นไปเต็มๆเลยนะคะ แล้วไลน์นายหน้าถ้าเกิดว่ามีลูกค้าเนี่ยอยากสนใจอยากเป็นนายหน้าต้อง add ที่อะไรคะ
ใส่ at นำหน้านะคะ แล้วก็ตัว O นะคะ ตัว O สามตัว แล้วก็เลขเก้าเก้าเก้าค่ะ at O O O เก้าเก้าเก้านะคะ สามารถ add เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็แจ้งใส่ชื่อเบอร์โทร แล้วก็ช่องทางมาจากดูมาจากยูทูบทราบมาจาก YouTube นะคะ
ค่ะ ร้านของเราตอนนี้ก็ยังไม่ปิดนะคะ ยังให้บริการลูกค้าอยู่นะคะ แต่สำหรับลูกค้านะคะที่อยากจะมาดูรถนะคะ ช่วงในตอนของหกโมงเย็นขึ้นไปนะคะ ลูกค้าสามารถนะคะ โทรมาได้เลยนะคะ โทรมานัดล่วงหน้าได้เลย เบอร์น้องทรายเบอร์อะไรคะ
เป็นเบอร์ศูนย์แปดหกค่ะ สี่หกห้า ห้าเก้าแปดสี่นะคะ
แล้วก็เบอร์ของน้องตักกี้นะคะ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า ห้า เก้า ศูนย์ หก นะคะ เบอร์โทรจะคล้ายๆกันนะคะ เปลี่ยนแค่สี่ตัวหลังนะคะ ค่ะ ถ้าเกิดลูกค้านะคะ อยากได้เบอร์โทรติดต่อกลับนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวทางเราเนี่ยจะให้เบอร์โทรติดต่อกลับไปเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ขอย้ำเป็นโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งนะคะ โปรอะไรคะ
ตอนนี้นะคะโปรนี้พิเศษมากๆนะคะ แล้วก็ถึงแค่สิ้นเดือนนี้นะคะ ลูกค้าที่อยากได้รถนะคะ อยากให้รีบเข้ามาดูก่อนนะคะ เข้ามาจองกันไว้ก่อนได้เลยนะคะฟรีค่าจองฟรีทุกอย่างนะคะ ลูกค้าสามารถมาเดินดูรถเนี่ยคือจองไว้ก่อนถ้าไม่พร้อมมาจัดเดือนหน้าก็ได้ แต่จริงๆอยากให้เริ่มจัดเดือนนี้แหละ เพื่อจะได้รับรถให้ทันกลับบ้านช่วงปีใหม่กันเนาะเพราะว่าตอนนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวช่วงประมาณ ธันวาเนาะกลางๆธันวาธนาคารเขาก็เริ่มหยุดทำงานกันแล้วเดี๋ยวจะได้รับรถไม่ทันกลับบ้านนะคะ
ใช่
และที่สำคัญอยากได้โปรขับฟรีถึงปีหน้านะคะ ย้ำอีกครั้งย้ำเยอะๆเลยนะคะ อยากได้โปรขับฟรีถึงปีหน้าต้องรีบนะคะ เข้ามาจองก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะคะ โปรโมชั่นจะหมดวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาฟรีค่าจองฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีทุกอย่างฟรีทุกค่าดำเนินการฟรีหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ฟรีจริงไม่โกหกแน่นอนเนาะ
ก็คือ ของแถมเยอะ แล้วก็มีให้เยอะแบบนี้นะคะพลาดไม่ได้แล้วนะคะ ที่เต็นท์โอออโต้คาร์นะคะลำลูกกาคลองสองนะคะ ของเราเนี่ยติดอยู่กับหมู่บ้านสวนส้มพัฒนาเลยนะคะลำลูกกาสิบสอง สิบสามนะคะลำลูกกาปากซอยสิบสามนะคะ อยู่ติดกับถนนใหญ่เลยนะคะ เดินทางมาไม่ยากค่ะ
ก็คือถ้าลูกค้ามาไม่ถูกนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้หรือว่าเดี๋ยวเรา จะมีลงตัวของ อ่า location อยู่ในวิดีโออยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ถ้ามาไม่ถูกจริงๆก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะคะ หรืออยากดูรถเพิ่มเติมนะคะอ่าเรามีช่องทางการดูรถนะคะ ก็คือดูง่ายๆเลยก็คือในของ Facebook เนาะ
ค่ะ
เพจโอรถมือสองนะคะ เขียนภาษาไทยเลยโอรถมือสองนะคะ
เข้าไปดูรีวิวได้
เราลงรถ อ่ามีรีวิวนะคะ แล้วก็มีรูปรถปัจจุบั นของร้านเรานะคะ ว่ามีคันไหนรุ่นอะไรบ้างมีรายละเอียดของราคาแล้วก็
ใช่ค่ะ
rate ผ่อนโดยประมาณให้ลงไว้ใน Facebook ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ หรือลูกค้าอยากดูรถคันไหนเป็นพิเศษนะคะ อยากให้ทรายกับรักเอามารีวิวนะคะ คอมเมนต์เข้ามาเลย เดี๋ยวเราจะทำคลิปรีวิวรถให้นะคะ
ได้ค่ะ
อยากดูรุ่นไหนเป็นพิเศษแนะนำมาเลย
ใช่ค่ะ
เรามีหลายรุ่นหลายแบรนด์มากนะคะ มีเกือบทุกรุ่นทุกแบรนด์เลย และสำหรับลูกค้านะคะที่อยากเปลี่ยนรถใหม่นะคะ เราก็รับซื้อรับ turn ให้ราคาถูกมากๆแน่นอนนะคะ รับซื้อรับ turn รับปิดบัญชีรับรีไฟแนนซ์ด้วยนะคะ
ค่ะ ก็คือครบเครื่องเรื่องรถเลยนะคะต้องที่เต็นท์โอออโต้คาร์นะคะ
ใช่ค่ะ
ทั้งจัดไฟแนนซ์รีไฟแนนซ์ turn รถนะคะ รับซื้อรถยนต์มือสองนะคะ แล้วก็ขายรถยนต์มือสองด้วยนะคะ ประกันพรบทุกอย่างเรามีต่อให้ทุกอย่างนะคะ
ใช่ค่ะ
อยากจะได้รถหรือว่าอยากจะปรึกษาเรื่องรถนะคะ ก็ให้มาที่โอออโต้คาร์นะคะลำลูกกาคลองสองได้เลยนะคะ
ค่ะก็สำหรับลูกค้านะคะที่มีคำถามอยากจะถามหรืออยากดูอะไรที่เกี่ยวกับตัวรถนะคะ อยากให้เรามาแนะนำอะไรก็คือสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาทำคลิปใน
ค่ะ
YouTube กันเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยในเรื่องของอาชีพกันบ้างดีกว่านะคะ อาชีพนะคะในการจัดสัญญาการเช่าซื้อรถยนต์มือสองนะคะ บางท่านเนี่ยอยากจะรู้ว่าเอกสารเนี่ยของแต่ละอาชีพเนี่ยใช้อะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวตั๊กจะมาเป็นกูรูนะคะ แล้วก็น้องทรายนะคะ ก็จะมาเป็นคนตอบคำถามนะคะ ให้น้องทรายเป็นกูรูดีกว่านะคะอ่าเดี๋ยวเรามาที่อาชีพง่ายๆกันก่อนเลยนะคะ จะเป็นพวกพนักงานบริษัทนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแบ่งเป็นพนักงานบริษัทเป็นสองกลุ่มนะคะ ง่าย ๆนะคะ กลุ่มที่หนึ่งนะคะ จะเป็นพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีนะคะ มีประกันสังคมกลุ่มที่สองนะคะ คือรับเงินนะคะ ไม่ผ่านบัญชีรับเป็นเงินสดนะคะ แล้วก็ไม่มีประกันสังคมนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้เอกสารใช้อะไรบ้างคะ
อ่าถ้าลูกค้านะคะมีในส่วนของสลิปเงินเดือนนะคะ ใช้เป็นสลิปเงินเดือน
ค่ะ
ถ้าไม่มีสลิปเงินเดือนนะคะ ขอเป็นใบรับรองเงินเดือนของลูกค้ามาได้นะคะ
ค่ะ
ก็คือถ้าเงินเข้าบัญชีรบกวนขอเป็น statement ย้อนหลังหกเดือนนะคะ ถ้ารับเป็นเงินสดนะคะ ก็ถ้ามีเงินออมเงินหมุนเวียนก็คือสามารถแนบ statement มาได้นะคะ เอกสารเนี่ยคือไม่ยุ่งยากเลย บัตรประชาชนหลักๆบัตรประชาชนนะคะ ทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลังหกเดือน ในกรณีรับเงินสดไม่มี statement ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ขอเป็นตัวของอ่าเอกสารยืนยันอาชีพอะเรามีครบเนาะ
เอ๊ะ อ่า เดี๋ยวขอ
บัตรประชาชนบัตรทะเบียนบ้าน
อ่า บัตรประชาชนตัวจริงนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ
อ่า
ที่ต้องเอามาในวันเซ็นสัญญานะคะ ข้อที่สองนะคะ ทะเบียนบ้านนะคะ
ทะเบียนบ้าน
ข้อที่สามนะคะหนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนค่ะ
หรือสลิปเงินเดือนนะคะ
ข้อที่สี่นะคะ ถ้าลูกค้ามีสมุดบัญชีนะคะ ให้เอาสมุดบัญชีตัวที่เงินเดือนเข้ามาด้วยนะคะหรือถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะคะ
ค่ะ
มีเงินออมนะคะ ก็ใช้สมุด บัญชีของเงินออมมาได้ด้วยนะคะ
อ่าสำหรับลูกค้าที่กังวลว่าเพิ่งเริ่มงานใหม่นะคะเพิ่งเปลี่ยนงานใหม่ อายุงานยังไม่เยอะยังไม่ครบปีนะคะ ตรงนี้ก็สามารถออกได้เช่นกันนะคะ อยากให้ลองมาปรึกษากันก่อนนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกอย่างมันมีเงื่อนไขของหลาย ๆ ธนาคารคือ
บางท่านก็หนึ่งเดือนก็ออกได้แล้วถ้าเกิดลูกค้าทำงานทำงานต่อเนื่องนะคะอ่าบางคนก็สามเดือนผ่านโปรแล้วก็สามารถออกได้นะคะอ่าเรามาพูดถึงอาชีพต่อไปกันดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะน้อยสุดก็คือหนึ่งเดือนนะคะ ใช่ค่ะ อ่าเป็นอาชีพรับเหมาแล้วกันเนาะ
อ่าค่ะ
รับเหมาก็คือจะแบ่งได้โดยโดยกลุ่มใหญ่ๆเลยก็คือเป็นรับกับบ้านคนนะคะ กับรับกับบริษัทนะคะ ที่สำคัญเลยของอาชีพรับเหมานะคะ คือลูกค้าต้องมีหน้างาน หน้างานปัจจุบันให้สามารถตรวจสอบได้นะคะ และมีสัญญาว่าจ้างหน้างานปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นในนามของบริษัทนะคะ หรือว่าเป็นในนามของคนที่จ้างกันเองอย่างนี้นะคะ หรือถ้าลูกค้านะคะ เป็นคนที่ซื้อวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างเองนะคะ ตรงนี้เราขอมีใบเสร็จแนบด้วย แต่ถ้าไม่ได้ซื้อเองไม่เป็นไรใช้เป็นสัญญาว่าจ้างกับหน้างานปัจจุบันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ขอเป็น statement ย้อนหลัง หก เดือนค่ะ บัตรประชาชนตัวจริงนะคะ ทะเบียนบ้านสำหรับลูกค้านะคะที่รับเหมาเป็นกับบริษัทส่วนใหญ่จะมีในส่วนของทวิ ห้าสิบ นะคะ รบกวนแนบมาด้วยนะจ๊ะเพื่อจะได้ประเมินรายได้ของลูกค้าได้ถูกเนาะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็
อ่าเดี๋ยวเป็นค่ะ
อาชีพต่อไปนะคะ
อ่าเป็นอาชีพค้าขายละกันค่ะตาออกได้ไหม
ค่ะเดี๋ยวอาชีพค้าขายนะคะก็หลักๆเลยนะคะสามารถออกได้นะคะอาชีพค้าขายเนี่ยไม่ยากอย่างที่คิดนะคะเพียงลูกค้ามีหน้าร้านให้ตรวจสอบนะคะไม่ว่าจะเป็นขายส้มตำนะคะพ่อค้าแม่ค้าขายไก่ย่างนะคะขายผลไม้นะคะหรือว่าจะเป็นรถเร่นะคะหาบเร่แผงลอยแบบนี้นะคะทุกอาชีพเนี่ยสามารถ
ใช่
สามารถที่จะจัดไฟแนนซ์ได้นะคะเดี๋ยวขอยกตัวอย่างนะคะอย่างเช่นอาชีพค้าขายนะคะค้าขายอย่างของชำแบบนี้นะคะค้าขายของชำเนี่ยเราจะมีทั้งเหล้าแล้วก็บุหรี่ด้วยนะคะหนึ่งนะคะเราต้องมีทะเบียนการค้านะคะแล้วก็ใบเสียภาษีเหล้าบุหรี่นะคะสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านรูปหน้าร้านให้ตรวจสอบนะคะหรือว่าลูกค้านะคะจะเป็นขายลูกชิ้นนะคะก็มีหน้าร้านให้ตรวจสอบนะคะบางท่านเนี่ยมีสัญญาเช่าพื้นที่ด้วยขอเป็นสัญญาเช่าพื้นที่แนบมาด้วยนะคะแล้วก็บิลใบเสร็จซื้อของสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านค่ะอ่าเดี๋ยวขอเป็นอาชีพต่อไปนะคะให้น้องทรายคุยเนาะอาชีพต่อไปนะคะเดี๋ยวจะสอบถามนะคะในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยขับรถรับจ้างนะคะขับรถรับจ้างอ่าเดี๋ยวยกตัวอย่างเป็นเป็นหัวข้อเลยเนี่ยดีกว่านะคะเอาเป็นขับรถวินมอเตอร์ไซค์อย่างนี้ค่ะสามารถซื้อได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ อ่า ขับวินมอเตอร์ไซค์ก็สามารถออกได้เช่นกันนะคะ เอกสารก็ไม่ได้ยุ่งยากเลยนะคะ ใช้เป็นบัตรประชาชนทะเบียนบ้านนะคะ ถ้ามีเงินเดือนบัญชีขอเป็น statement ย้อนหลัง หก เดือนนะคะ และใบขับขี่ใบอนุญาตขับขี่สาธารณะนะคะป้ายเหลืองนั่นเองนะคะ แล้วก็สำเนาหน้าเล่มรถที่ที่คุณลูกค้าใช้ขับ อาจจะไม่ได้เป็นชื่อตัวเองก็ได้แต่อยากให้แนบมานะคะว่าลูกค้าเนี่ยเอ่อเหมือนเป็นตัวรถที่ประกอบอาชีพเป็นรถทำมาหากินของลูกค้านะคะ
ค่ะแล้วก็ ต่อไปนะคะก็คือขับรถนะคะแท็กซี่ค่ะต้องมีอะไรบ้างคะ
อย่างในกรณีขับรถแท็กซี่นะคะ ก็เป็นใบอนุญาตขับขี่สาธารณะนะคะ บัตรประชาชนทะเบียนบ้าน อย่างในกรณีถ้าเป็นอ่าแท็กซี่ส่วนบุคคลเนาะอันนี้ก็คือจะง่ายหน่อยก็คือ
ใช่ค่ะ
สำเนาหน้ารถมันก็จะเป็นชื่อของลูกค้าเองตรงนี้ก็จะตรงอยู่แล้วหรือว่าเป็นของสหกรณ์ก็ออกได้เช่นกันนะคะ ก็คือมันจะมีตัวเอกสารชื่ออะไรนะคะ
ตัวเอกสารใช่ไหมคะก็เหมือนกับว่าใบผ่อนค่างวดอะค่ะของสหกรณ์นะคะจะมีใบผ่อนค่างวดว่าเป็นชื่อของเราเนี่ยเป็นผู้ผ่อนแต่ว่ารถเนี่ยจะเป็นชื่อของสหกรณ์เป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์นะคะส่วนชื่อของเราเนี่ยเป็นผู้ครอบครองนะคะแต่ถ้าเกิดกรณีนะคะลูกค้าเนี่ย
ค่ะ เป็นเช่า
เป็นแท็กซี่เช่านะคะให้ขอ สัญญาเช่ามาด้วยนะคะให้ขอสัญญาใช่ค่ะแนบสัญญาเช่ามาด้วยแล้วก็
แนบสัญญาเช่า
มีอะไรอีกคะ
ครบแล้ว
ครบแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะพวกเรานะคะก็ขอลาลูกค้าไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราพรุ่งนี้นะคะน้องทรายนะคะน้องตั๊กนะคะก็จะมานะคะ ไลฟ์สดนะคะให้ดูบริเวณรอบๆร้านของเรานะคะว่ามีรถคันไหนน่าสนใจบ้างเนาะเผื่อลูกค้าอยากจะเข้ามาดูรถเรานะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ ค่ะ